แม่ นี่อะไรอ่ะ เอาข้าวให้หลานกินแล้วให้ดูโทรศัพท์ด้วย ฉันบอกแม่กี่ครั้งแล้วอย่าทำอย่างนี้
โอ้ย ดูทีวีก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์ก็ไม่ได้ อีกกลับบ้านทาดีกว่าเลี้ยงคนเดียวเถอะ
เอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ
อะไรเนี่ย พ่อ โรงเรียนแจ้งข่าวมา ว่าพรุ่งนี้มาวาจะเรียนออนไลน์ยาวเลยนะพ่อ
เอาแล้วทำไงเนี่ย
ทำยังไงอะ
พรุ่งนี้พวกก็ต้องมีงานนะ
โอ้ยเราต้องทำงานกันทั้งสองคนแล้วใครจะดูมาวากันเนี่ยพ่อ เอาอย่างนี้ไหม
ฝากใคร ฮะ
ให้ยายมาดูมาวาดีไหม
เย้
เออก็ดีเหมือนกันนี่ แม่เธอไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอ่ะ
เนาะ
เดี๋ยวคนอื่นพี่ก็ไม่ไว้ใจหรอกนะ
นะเดี๋ยวโทรหายายก่อน คุณยายช่วยมาดูมาวาได้ไหม
ไว้อยู่กับยายได้ไหมลูก
ค่ะ
คุณยายคุณยายหนูคุณยายเบอร์โทรอะไร
ดีมากลูกดีมาก
ฮัลโหล แม่ ทำอะไรอยู่อะแม่ แม่ จะขอแม่มาช่วยดูมาวาหน่อยสิ ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็โรงเรียนเขาเปิดออนไลน์ยาวเลยอะแม่ไอจะให้คนอื่นมาเลี้ยงก็ไม่ไว้ใจอะ แม่ช่วยมาดูหลานได้ไหมไม่มีธุระอะไรหรือเปล่า โอเคค่ะอ๋อเดี๋ยวไปเลยนะแม่นะเก็บของรอเลยนะ จ้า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 
เป็นไง
ปามาวาไปรับยายกันลูก
ไปรับยายดีกว่าไป เฮ้ย
ไป ลงไป ไปมาวาไปยายไปนั่งโซฟาก่อนนะ
ค่ะ ยายลูกกำลังจะ ยายหนูคิดถึงยายจังเลย
ยายก็คิดถึงหนูมากค่ะ
พี่เอากระเป๋าไปเก็บข้างบนนะ
ถึงมาก
มาวากับยายอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรกิน
ค่ะแม่
มิ มื้อเย็นมาวาคิดถึงยายเยอะไหม
คิดถึงยายเยอะมากเลย
ยายก็คิดถึงยายมาวาเยอะมาก
อย่าดูแป้งขาวเลย
สวยไหม
มาวา
ค่ะแม่
ทำอะไรนะแม่จะไปทำงานแล้วนะลูก
ค่ะ
อยู่กับยายนะคะ
พอไปทำงานก่อนนะลูก
ค่ะ
มาพ่อหอมแก้มทีนึงนะ
ค่ะ
อยู่ยายอย่าดื้อนะลูก
ค่ะ
ตอนเย็นมาซื้อขนมมาฝากนะ
ค่ะ
เออพี่นีใครดูแลมาวาโรงเรียนปิดไม่ใช่เหรอ จ้างคนเลี้ยงเหรอพี่
แม่พี่นะเมจิพี่เพิ่งไปรับแม่พี่มาเมื่อวานน่ะ
ดีเนาะให้แม่มาช่วยอ่ะของหนูนี่นะต้องจ้างคนเลี้ยงแล้วก็ต้องดูกล้องวงจรตลอดเลยพี่
เออ บ้านพี่ก็มีกล้องวงจรปิดนี่นาเดี๋ยวพี่ดูหน่อยนะ ไหนละ นี่ไง ทำอะไรอยู่นะ เฮ้ย แม่พี่อ่ะ ให้ลูกพี่ดูโทรศัพท์อ่ะ
โหพี่นีให้ลูกพี่นีดูโทรศัพท์เยอะไม่ดีนะพี่จะสมาธิสั้น
โทรหาแม่พี่ก่อน
ยายมีคนโทรมา
ฮัลโหล
แม่ อย่าปล่อยให้หลานดูโทรศัพท์สิ ไม่ดีนะแม่สมาธิจะสั้น หาอะไรให้หลานทำนะแม่นะ อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ก็ได้ จ้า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 แม่
แม่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์
ไม่หนูจะเล่น
ว้าแม่กลับมาแล้ว
กินข้าวอะไรลูกอร่อยไหม
ไข่ต้มค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะลูก
ค่ะ
แม่ ทำไมพาหลานมากินข้าวหน้าทีวีอย่างนี้ล่ะแม่
โอ้ยกินไปดูไปจะกินได้เยอะโตไวๆ
แม่ แต่อย่างนี้มันจะทำให้หลานติดนิสัยนะแม่ปิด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 ทีวีก่อน
งั้นหนูไม่กินแล้ว
ไม่กินก็ไปกินน้ำสิ
ค่ะ
เดี๋ยวยายเก็บจานเอง
เอาว่าเอาจานไปเก็บด้วยลูก
มันเล็กอยู่เดี๋ยวมันจะทำจานแตก
แม่ก็ต้องฝึกให้หลานช่วยเหลือตัวเองสิโตมาจะทำยังไง พี่ แม่ฉันน่ะเลี้ยงหลานตามใจมากเลยอ่ะ ลูกเราจะเสียนิสัยหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ
พี่ว่าน้องค่อยๆคุยกับแกดีกว่านะสงสารแก แกอุตส่าห์มาเลี้ยงลูกให้เราอ่ะ
โหให้ลูกดูโทรศัพท์ทั้งวันมาป้อนข้าวหน้าทีวีอีกโอ้ยเสียระบบหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
พี่จะอาบน้ำก่อนเลยให้ฉันอาบน้ำก่อนเนี่ย
พี่อาบก่อนดีกว่าพี่ร้อน เฮ้ย
ยาย หนูเบื่อของเล่นแล้วหนูขอเล่นโทรศัพท์ยายได้ไหม
ได้ค่ะ มาเล่นข้างบนยายจะเก็บของอยู่ ยายจะเก็บของให้นะ
ค่ะ
เฮ้ย ปวดหัวเข่า
รถติดอะไรวันนี้พี่
ร้อนมากเลย
ไปอาบน้ำก่อนเลยมากินข้าว มาวา
ค่ะ
ทำไมไม่เก็บของเล่นล่ะคะ
หนูไม่อยากเก็บ
มาวาทำอย่างนี้ไม่ได้นะมาเก็บของเล่นทำไมให้ยายเก็บ แม่ทำไมไม่ให้หลานทำล่ะแม่
มันตัวเล็กยังไงให้มันพักผ่อนดูโทรศัพท์ไปก่อน
แม่ทำอย่างเงี้ยจะให้หลานเสียนิสัยนะแม่ มาวามาเก็บของเล่นเร็ว มาวา ทำไมเล่นแล้วไม่เก็บเนี่ยฮะ ของเล่นไม่เก็บ มาวานี่นะไม่เก็บของเล่นเลย
มาวากินข้าวค่ะ
ค่ะ
แม่ นี่อะไรอ่ะ เอาข้าวให้หลานกินแล้วให้ดูโทรศัพท์ด้วย ฉันบอกแม่กี่ครั้งแล้วอย่าทำอย่างนี้
โอ้ย ดูทีวีก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์ก็ไม่ได้ อีกกลับบ้านทาดีกว่าเลี้ยงคนเดียวเถอะ
แม่ มันจะทำให้หลานเสียนิสัยนะแม่ทำแบบเนี้ย
นี่น้อง
แม่
พูดแรงไปหรือเปล่า ยายเสียใจนะ
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไงล่ะดูแม่สิตามใจหลานจนมาวาเสียนิสัยแล้วดูสิเนี่ยติดโทรศัพท์มากเลยเนี่ย
คงไม่ขนาดนั้นหรอกน้อง ยายทำไปเพราะแกรักหลานไงลองมองดูอีกมุมหนึ่งสิ
ก็คงจริงๆนะพี่ ตอนที่ฉันเด็กๆอ่ะ ฉันน่ะไม่ค่อยกินข้าว ตัวเล็กผอมลีบเชียว แม่ฉันอ่ะก็ป้อนข้าวป้อนน้ำอย่างนี้แหละ ถึงได้โตมาทุกวันเนี้ย
ยังไง ไปเลี้ยงแกแบบนี้ยังไงโตมาถึงเป็นคนดีอย่างน้องไงไหม พี่ว่าน้องอ่ะ ขอโทษแม่เถอะสงสารแม่ แกคงเสียใจนะ
จ้าพี่ แม่ แม่
ไงบ้างมาวา
แม่ฉันขอโทษนะแม่นะ
แม่ยกโทษให้ ไม่เป็นไร